เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับ Minecraft อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้จะมา เอ่อ ไม่มาอะไรครับ ก็มาเล่นให้เฉยนะครับ ตอนแรกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก่อน ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นโหมด Survival เราต้องเล่น เค ที ก่อน ผมจะพาทำอะไรเกียนๆ อ่า แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Studio Gaming นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ เปลี่ยนชื่อ Channel ใหม่แล้วนะครับ โอเค เราจะมาสร้างปืนใหญ่ ไม่ใช่ปืนใหญ่ มันเป็นเหมือนเหมือนทำให้เราบินสูงขึ้น ทุย ใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ทำตามก็ได้ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ เออ นี่ แล้วก็บล็อกเหล็ก เอาบล็อกอะไรก็ได้ครับ ถ้าใครจะทำตามนะครับ เอาบล็อกเหล็กดีกว่า โอเค ถ้าผมทำเสร็จเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปไปเลยนะครับ บ๊ายบาย ทุย ไม่ใช่ ไปแล้วนะครับ ไปสร้างแล้ว โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ลืมอุปกรณ์บางอย่างไปครับ นั่นก็คือน้ำนะครับ นี่ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วพอเราเปิดสวิตช์มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดดิ เฮ้ย เออ เดิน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  โอ้ สุเป็นโย นี่ I believe I can fly เลยครับ โอเค ก็ถ้าใครอยากอันนั้นอยากทำก็ทำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่โหมด Survival กันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมด Survival แล้วนะครับ ก็แป๊บหนึ่ง โอเค เอ่อ ก็นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แบตก็เหลือน้อยเต็มที่แล้วนะครับ เอ่อ ก็เล่นมาตั้งแต่เช้าจนอะไรวะนี้บ่ายแล้วนะครับ อันนี้ก็เล่นคอมอยู่นะครับ เพิ่งเล่น เพิ่งเล่นเสร็จเมื่อกี้นะครับ ทุกคนก็คงจะปิดเทอมแล้วนะครับ อ่า บางคนจะอาจจะถามนะครับว่าเปลี่ยนช anel ยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆจะบอกนะครับ แต่ตอนนี้ครับจะตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ไปตัดตรงนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ มันร้อนจริงๆนะครับ เปิดพัดลมอันเดียวนะครับ แล้วก็มาอยู่คนเดียวนะครับ ก็จะได้ยินเสียงพัดลมคอมก็จะดับแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึง มันเล่นอย่างนี้ไม่ค่อยถนัด เอ้ย มันต้องปรับ อันนี้หรือเปล่าวะ เออ ใช่อยู่ นี่ มันต้องอันนี้ ถึงถนัด พอดีพอดี โอเค เราจะไป สร้างบ้านนะครับ โอ้ย แหลก เมื่อสร้างบ้านเสร็จเราก็จะ จบเลยนะครับ ก็กี่นาทีแล้ว สามนาทีห้าสิบเอ็ดวิ ก็เท่ากับสี่นาทีนะครับ เราจะตัดไม้ต้นนี้ แล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็คราฟ แล้วก็สร้างบ้าน ต่อกันเลยนะครับ ต่อ อันนี้จะเป็น part เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดไปดู จะตัดคลิปไปเปิดดูนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค เราไปหาที่สร้าง บ้านเลยนะครับ อืม มาสร้างตรงไหนดีวะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งหาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ชิบหายวายวอดนะครับ เดี๋ยวดูไม่ทันนะครับ โอ๊ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนั้นไม่ใช่ละ โอเค เดี๋ยวจะตัดไปเลยนะครับ ตอนที่เห็นแถวที่จะสร้างบ้านดีๆนะครับ โอเคครับ เจอแล้วนะครับ ใช้เวลาไปแค่ยี่สิบวิเอง อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละ วิ่งไปไม่ถึงนาที เรามาคราฟกันเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ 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 โอเค จะคราฟสติ๊กมาแล้วก็วางกล่องคราฟไว้ตรงนี้ก่อน เอา เอานี้มา แล้วก็กล่องนี้ โอเค ผมอันนี้สร้างเสร็จแล้วผมก็จะลบเซิร์ฟเวอร์นี้ทิ้งนะครับ ก็ผมมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่ต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับถ่ายถ่าย จะลบดีไหมวะ ไม่ลบดีกว่า อันนี้เอาไว้สำหรับถ่าย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค ยาวเท่านี้ก็พอละ โอเคครับ บ้านผมก็เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่ หมายถึงบ้านในเกมนะครับ ไม่ใช่ บ้านในชีวิตจริง จึ๊บ ไม่ขวานนี่หว่า เอาเอา ผมไปลากที่แคสเกม ใส่เบย นะครับ เออ ผมก็ลืมบอกไปสำหรับเครื่องผมนะครับ ศูนย์จุดสิบสี่ เวลาใคร เอ่อ ต่อ ไม่ใช่สิ สำหรับเครื่องผมเครื่องคุณจะอาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับ ของผมนะครับ เวลาต่อเซิร์ฟกับเพื่อน มันจะเด้งออก เพราะอันนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ มันอาจจะเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ไม้ ไม้ก็จะหมดแล้ว สั่งคาด้วย โอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาไปตัดไม้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาสร้างบ้านเดี๋ยว มันบั๊กอีกแล้ว อ่า มันบั๊กใช่ไหมนี่ ขวานดู ดูตรงขวานดีๆนะครับ เนี่ย ปกติมันจะมีสีเขียว มีสีเขียวๆนะครับ ที่มันจะเป็นค่าพลังงานนะครับ ว่ามันจะ เอ่อ พังตอนไหน แต่ตอนนี้มันไม่มีครับ มันเป็นอมตะครับ ไม้ ไม้ยุคใหม่ครับ สองพันยี่สิบ โอ้ย สองพันยี่สิบ แบตก็จะหมดแล้ว ต้องรีบแคสนะครับ เดี๋ยวจะบอกด้วยว่าวิธีเปลี่ยนชแนลยังไง ถ้าใครไม่อยากดูก็จบไปเลยนะครับ เออ เร็ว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  แบตจะหมด แบตจะหมด โอเค ได้มาสี่สิบอันเหลือเฟือ หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ จิ๊บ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  เออ ถ้าคลิปหน้านี่ ถ้า ไม่สิ วันไหนเอ่ย วันที่สิบ พฤษภาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อืม ปิด อืม ปิดเทอมเดือนเดียวเนาะ วันนี้ อะไรวะ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ อ้าว แลกเซยเบย นะ เอา บ้าน บ้านหาย เผือกแล้วไง พี่น้องเอ๋ย บ้านหาย กองข้าวก็หาย โอเค ไม่ทำแม่งละ โอเคเราจะตัด เราต้อง เดี๋ยว ไม่ตัดหรอก ไม่ตัด ไม่ตัด ก่อนแรกเราต้องมี Google Plus ก่อนนะครับ ไปโหลดมาที่ Play Store นะครับ พิมพ์ครับ G O O G L E บวกครับ ให้กดตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม ตรงนี้ กดเข้าไป มันก็จะ อันนี้ Channel เก่านะครับ Active Channel ก็กดเข้าไปแบบนี้เลย นี่ นี้ Channel ใหม่นะครับ Studio Gaming นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรูปก่อน รูปอัลบั้ม มีอันเดียว เฮ้ย ไม่เอานี่ แป๊บนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อน ไหนเอ่ย นี่มันต้องเอเลนเย็ดเป็ด นี่ เลือก โอเค อ้าว ไม่ชัดเลย โอเค พอเรากดเข้ามาแล้ว ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันก็จะมาอยู่หน้า เออ แบบนี้ ให้กดแก้ไขโปรไฟล์นะครับ กดไอ้ตรงนี้ นี่ ไอ้ลูกเครื่องหมายแต๋วแตกตกใจเนี่ย กดเข้าไป มันก็จะเด้งมาอย่างนี้ รอก่อนครับ นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นี่ก็จะขึ้นโปรไฟล์เรามานะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อน รอก่อน รอก่อนค่อยเลื่อนนะครับ นี่ก็กดตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ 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 อ้าว นี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ้าว ชิบเผือก อ่า นี่ เป็นอย่าง อ้าว วัด กดใหม่ โอเค มันก็จะมีให้เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนว่า เออ มัน ไม่ครับ part นี้จะเป็น part part ที่เท่าไหร่นะครับ เออ ก็อู้อู้หน่อยนะครับ อู้งานนะครับ อยู่กับผมตัวปลอมไปก่อน ตัวจริงจะขยันกว่านี้นะครับ โอ้โห เพิ่งได้แค่ part สอง โอเค โอ้ย โอเค ไปคัดกันตรงนี้ อ้าว นี่ เดี๋ยว